วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะได้ติดตามกันนะคะ เป็นรายการพิเศษคนค้นคนค่ะ ผู้พิการที่เอาชนะอุปสรรคได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งนะคะ เรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามกันได้นะคะ พร้อมทั้งบทเพลงแห่งความรักจากคุณอัญชลีจงคดีกิจต่อเลยค่ะ
ผมพิการขาข้างซ้ายเป็นโปลิโอครับ ตั้งแต่อายุ3 ขวบครับ
หมอบอกว่าเนี่ยสมจิตถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะไปถึงหัวใจสุดท้ายก็ต้องตัด
ความรู้สึกตอนที่เราอยู่ในน้ำก็น่าจะมั่นใจกว่าอยู่ข้างบน มันก็รู้สึกสมดุลเนี่ยใช่เราเท่ากับคนอื่นเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนคนปกติคนหนึ่งอะไรประมาณนี้
กวิน วงแหนมิตร หรือวิน วัย 24 ปี นักกีฬาว่ายน้ำคนพิการทีมชาติไทย เมื่ออยู่ในสระว่ายน้ำ กวินสามารถเคลื่อนไหวร่างกายไปได้ตามที่ใจต้องการ แต่เมื่อมาใช้ชีวิตปกติด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเหมือนคนทั่วไป เนื่องจากขาข้างซ้ายลีบเล็ก เพราะเป็นโปลิโอมาตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่เพียงแค่ด้านสภาพร่างกายเท่านั้น อาการโปลิโอยังส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขาอีกด้วย
เด็กๆยังจำไม่ได้ครับ แต่เริ่มมีผลกระทบตอนเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ก็รู้เรื่องใช่ไหมครับ ก็ เห็นเพื่อนเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกไม่อยากไปเพราะรู้สึกแปลกนะครับ ก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนเลย แต่เราคิดว่าออกไปแล้วเอ้ยดูเขาจะล้อดูเขาแบบแปลกตาอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนเราเป็นอะไร ก็ตอนนั้นก็เท่าที่จำความได้ก็อยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวไม่ออกไปไหนเลยครับ ก็ตอนนั้นไม่เอาเลยครับ ไม่เอาอะไรเลย ก็คือแค่ออกจากบ้านยังไม่กล้าเลย ไม่เรียนไม่อะไรเลย ก็รู้สึกอายครับ
เช่นเดียวกับชีวิตของสมจิตเทกมล หนุ่มใหญ่วัย 50 ปี ที่ต้องทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ จากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หลังจากเกิดอุบัติเหตุถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อต ขณะขึ้นไปติดตั้งเสาโทรทัศน์บนหลังคาบ้าน เหตุการณ์เมื่อ 12 ปีที่แล้วส่งผลทำให้ชีวิตที่เหลือของสมจิตต้องพลิกผันกลายเป็นคนพิการและจากที่เคยเป็นเสาหลักของบ้านทำหน้าที่หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวกลับต้องกลายมาเป็นภาระของคนในครอบครัวที่ต้องมาเลี้ยงดูตัวเองแทน ความทุกข์จากความพิการที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นสมจิตไม่อาจยอมรับได้และขอพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา
ซึ่งวันนั้นผมไปพูดง่ายๆว่าซื้อโทรทัศน์ใหม่ให้ลูก ก็จะไปตั้งหลักโทรทัศน์มันไม่ชัดก็ไปตั้งหลักให้ลูกใหม่ ก็เลยไปถอด เตาถอดเสร็จแล้วก็หดลงมาแล้วแหละ แล้วก็ ไปชักหลัก ขึ้นจะเอาออกจากนั้นมัน6 เมตรทั้งหมด6 เมตรใช่ไหมที่เหลือมันก็เอ็นไปใส่ไฟ รู้สึกตัวแต่ว่า คิดอย่างเดียวว่าตายโดนเส้นนี้ตายแน่นอนไม่รอดผมว่าไงหลังหลุดจากไฟอ่ะ ช็อตอีกวันละเซน มันจะช็อตอยู่ในตัวมันเลยหมอบอกว่าเนี่ยสมจิตถ้าไม่ตัดเนี่ย มันจะไปถึงนู่นแขนถึงหัวใจขาก็ขึ้นมาผมบอกว่าทำไงอ่ะ ถ้างั้นก็ต้องตัดเดี๋ยวผมว่าไง พูดง่ายๆว่าเหมือนหนอนตัวนึงหนึ่งน้องๆได้ เนี่ยทำไงเนาะผมนั่งคิด
ตอนนั้นกังวลเรื่องอะไรที่สุดพี่
โอ้ กังวลลูกเลยลูกน้อยอยู่อ่ะว่า จะกินอยู่กันยังไงเรียนมายังไง จะเอาเงินที่ไหนส่งลูกเรียนเมื่อก่อนผมคิดมากๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองทำใจไม่ได้เราก็จะฆ่าตัวตาย ไปแล้วก็หลังจากเมียบอกว่าอยู่นำกันเถอะดีกว่าหนีจากกันทิ้งกันไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วลูกเต้าเราก็มีนำกันแล้ว
เหมือนกำลังใจจากครอบครัวด้วย
ใช่กำลังใจต่อครอบครัวก็ดีลูกก็ดี หาอาบน้ำให้พ่ออะไรสารพัดอย่างมันก็ช่วยผมดี
เหตุการณ์ครั้งนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้สมจิตกลับมาไตร่ตรองความคิดอีกครั้ง ประกอบกับกำลังใจจากครอบครัวทำให้สมจิตจึงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใส่ดอกมะลิด้วยเหรอ ตัดเกิงนี่นะ เรามีดมาคมหรือยังไงเนาะ
ทางด้านกวินเมื่อได้มาใช้ชีวิตอยู่สถานสงเคราะห์เด็กพิการและทุพพลภาพบ้านนนทภูมิปากเกร็ด ชีวิตของเขาดีขึ้นเพราะที่นี่มีเพื่อนที่เข้าใจ เขาได้รับความช่วยเหลือมากมายจากรุ่นพี่ทำให้เขากลายเป็นคนกล้าแสดงออกและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่เพียงแค่กำลังใจจากคนรอบข้างที่ทำให้สมจิตและกวินมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต กายอุปกรณ์จากทางโรงพยาบาลศิริราชที่ทั้งคู่ได้รับก็เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้ทั้งคู่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับชะตาชีวิตของตัวเอง
กายอุปกรณ์นี่มีส่วนช่วย พี่เรื่องอะไรบ้าง
หนึ่งรับโทรศัพท์ หยิบเงินในกระเป๋าได้หยิบอะไรได้ช่วยหยิบของส่งให้เขาก็ได้ แล้วก็เขาอยู่ใกล้ๆให้เราหยิบก็ได้ ในส่วนนั้นผมออกมาในชีวิตเพราะผม เดินได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยเมื่อก่อนผมอายเดี๋ยวนี้ผมไม่อายแล้ว เพราะว่าทั่วอาณาจักรผมไปมาหมดแต่ขาผมขาดนี่นะเรื่องเนี่ยผมไปมาหมด
ช่วยพยุงครับดีคือถ้าไม่ใส่ตัวนี้มันขามันก็ห้อยอยู่เฉยๆครับแต่ถ้าใส่ตัวนี้มันก็ยังได้ดัดขาบ้างแล้วก็สามารถช่วยให้เดินได้ขานี่มีส่วนครับก็คือทำให้ผมแบบมั่นใจขึ้นเวลาสวมใส่ขาแล้วเดินไปมันดีกว่าที่แบบ ถือไม้ค้ำยันสองข้างกันเดินไปมันจะมองออกไงครับว่าเฮ้ยแบบ พิการขาลีบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราสวมขาเอาไว้แล้วก็ใส่กางเกงยีนทับ มันก็ save เราในระดับหนึ่งคือมั่นใจขึ้นเขาจะมองว่าอ้าวเดินเจ็บขาเหรออะไรประมาณนี้ครับเราสามารถพึ่งตัวเองได้ครับ คือมันใส่แล้วปกติ 100% มันก็ไม่ใช่แต่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นนะ 80% เลยเดี๋ยวดีกว่าไม่มาถือไม้ค้ำยันนะครับ
ทุกวันนี้กวินไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้พิการ เขาสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปตามปกติ และเข้าเรียนหนังสือในฐานะนักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอ่างทอง และยังคงฝึกฝนว่ายน้ำเพื่อเตรียมตัวเข้าคัดเลือกเป็นนักกีฬาคนพิการตัวแทนทีมชาติไทย
คำว่าทีมชาติคือยิ่งใหญ่นะสำหรับผมแค่ติดทีมชาตินี้ผมก็ภูมิใจแล้วคือมันคือความฝันผมตั้งแต่เด็กเคยเห็นพี่ๆเขาออกรายการทีวีอะไรเงี้ยทีมชาติทีมชาติใช่ไหมครับมันก็เริ่มแบบ เก็บฝังแล้วเราอยากเป็นบ้างอะมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเรายอมรับตัวเองได้ก่อนเรา ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เราเป็นนะครับคือทุกวันนี้ผมจะไม่มองแล้วผมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็จริงอะแต่แบบ มี น้อยมากที่ผมจะคิดว่าเราเป็นอย่างนี้เราทำไม่ได้ คือทุกวันนี้ผมแค่เฮ้ยลองทำดูก่อนอาจจะทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับประสบการณ์จะสอนเองครับ
ทางด้านคุณสมจิตก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่ต้องเป็นภาระของใคร
เขาไปส่งของที่บ้าน
และยังสามารถหารายได้ด้วยการทำธุรกิจขายตรง
เราให้ผม เมีย ชักมดลู กับ
แม้รายได้จะไม่มากเหมือนในอดีต
ชา
แต่ก็เพียงพอในการดำเนินชีวิต และที่สำคัญเขาสามารถหาส่งลูกชายคนโตให้เรียนจบหลักสูตรชั้นต้นสำหรับทหารกองหนุนอีกด้วย
ก็สบายใจขึ้นนะพี่เพราะคือแบบแกช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณหนึ่งโดยมีขาเทียมแขนเทียมเนี่ยผมอุ่นใจขึ้นเยอะครับทำให้ผมมาเรียน โดยไม่เป็นกังวลว่าแกจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม คือว่าช่วยในด้านกำลังใจพี่กำลังใจเราเห็นพ่อเราเป็นอย่างนี้ถ้าเรามาอยู่ในจุดนี้ได้ พ่อคง ดีใจกับผมคง ตื้นตันใจกับผม
เมื่อไงเหมือนให้ชีวิตใหม่ผมมาเกือบ 100% เต็มร้อยสำหรับผมนะ <laughs> แต่สำหรับใครว่าสู้ได้เต็มร้อยสู้ได้ ช่วย ตัวเองได้มากที่สุดไม่อยู่นิ่งผมต้องสู้เพราะว่าตราบใดยังมีสมองกับปากอยู่ ต้องสู้ไปชีวิตของเรา
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะเยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร การให้นะคะคิดว่า ความรักและความเมตตาโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็สามารถจรรโลงสังคมได้นะคะ แล้วพี่บุ๊กก็อยากขอบคุณทุกท่านด้วยที่ได้แบ่งปันน้ำใจในวันนี้นะคะ แล้วก็มันก็ทำให้สะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์เราเนี่ย ยังมีความรักและความศรัทธา ให้กันและกันและซึ่งกันและกันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลแล้วนะคะ เราเปิดรับน้ำใจของคุณผู้ชมทางบ้าน ตั้งแต่ช่วงเวลา 4 ทุ่มจนถึงตอนนี้ 2 ชั่วโมงนะคะ โทรศัพท์ดังเข้ามาไม่ขาดสาย มีนับหลายร้อยสายด้วยกันเลยค่ะ
ครับแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มาสรุปยอดกันนะครับน้ำจิตน้ำใจของทุกท่านเพื่อผู้ป่วยยากไร้เพื่อการพัฒนาที่ศิริราชจะได้รับใช้ผู้คนเหล่านั้นนะครับ ยอดบริจาคของวันนี้ทั้งหมดครับก็คือ
โอ้โห
66,235,305 บาทครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอขอบพระคุณในน้ำใจ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ของท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับที่มีต่อผู้ป่วยยากไร้นะครับและจะเป็นกำลังใจให้บุคลากรทุกคนของศิริราชตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ครับ
ครับท่านคณบดีครับอยากจะฝากบอกอะไรถึงผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมระดมทุนบริจาคในค่ำคืนนี้ครับ
ครับวันนี้พวกเราก็ปลื้มปิติมากนะครับที่มีผู้จิตศรัทธาเยอะมากนะครับถึง 66 ล้านนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับในผู้ที่มีจิตกุศลทุกท่านนะครับที่มาร่วมบริจาคกับเราในวันนี้นะครับ ทุกท่านเนี่ยได้ดำเนินตามรอยพระบาทของสมเด็จพระบรมราชชนกในการเป็นผู้ให้ นะฮะวันนี้ท่านให้ปัจจัยในการที่จะไปช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับซึ่งเราไม่ได้ช่วยแต่ผู้ป่วยพิการนะครับวันนี้ธีมเราเป็นเรื่องผู้ป่วยพิการแต่จริงๆแล้วเราไปช่วยกับผู้ป่วยทุกชนิดนะครับนะฮะที่จำเป็นต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นซื้อยาซึ่งแพงๆซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเพื่อจะช่วยเหลือคนไข้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับเราเอาไปใช้กับผู้ป่วยทั้งสิ้นนะครับนะฮะและศิริราชก็ยังรอความช่วยเหลือจากทุกท่านอยู่นะครับท่านยังสามารถที่จะบริจาคต่อหลังจากนี้ได้อีกนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชที่ศิริราชมูลนิธินะครับตลอดเวลานะครับ
ครับ
และผมเองก็ต้องขอบพระคุณนะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับที่ให้เวลาในการถ่ายทอดสดบริษัท JSL Global Media จำกัดนะครับที่ผลิตรายการให้เราเป็นประจำทุกปีนะครับบริษัททีวีบุรพาจำกัด TOT ในการสนับสนุนการจัดระบบโทรศัพท์ทั้งหมดธนาคารไทยพาณิชย์ในการประมวลผลข้อมูลการบริจาคบริษัททิปโก้ F&B จำกัดและที่สำคัญคือต้องขอบคุณพิธีกรทุกๆท่านนะครับและดารานักแสดงและศิลปินทุกท่านที่มาร่วมกับพวกเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ ก็ผมว่าดารานักแสดงพิธีกรหรือคนทุกคนที่เจ้าหน้าที่ธนาคารหรืออะไรต่างๆนะครับก็ขอบคุณคนของศิริราชและมหิดลที่ดูแล คนทั้งประเทศมาตลอดเวลาเหมือนกันครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานทุกๆท่านนะครับที่ทำให้การถ่ายทอดสดในค่ำคืนนี้นะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
ใช่แล้วครับและถึงแม้ว่าการถ่ายทอดสดจะจบลงแล้วนะครับแต่การบริจาคยังไม่หยุดเท่านี้นะครับยังสามารถบริจาคกันได้ต่อนะครับที่ศิริราชมูลนิธินะฮะหมายเลข 024197658 ถึง 60 นะครับและ 97687ถึง88 ครับ หรือแน่นอนครับสามารถบริจาคได้นะฮะผ่านทาง LINE ID มหิดลเดย์ครับผม
ค่ะหรือว่าสะดวกนะคะใกล้ธนาคารแห่งไหนก็สามารถที่จะบริจาคได้นะคะเพราะว่าร่วมกับเราในครั้งนี้เยอะจริงๆนะคะใช้ชื่อบัญชีสิริราชมูลนิธิวงเล็บนะคะว่าธงวันมหิดลค่ะทั้งธนาคารกรุงไทยกสิกรไทยกรุงเทพกรุงศรีอยุธยาไทยพาณิชย์ทหารไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรรวมถึงธนาคารธนชาตและธนาคารออมสินด้วยค่ะ
วันดีๆวันมงคลของบุคคลในครอบครัวของท่านนะครับท่านก็บริจาคสร้างความเป็นมงคลเพิ่มขึ้นนะครับโดยการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้นะครับคืนนี้เราจะจบรายการด้วยบทเพลงที่มาจากคณะแพทย์และก็บุคลากรทางการแพทย์ของศิริราชและมหิดลนะครับทั้งหมดร่วมกันขับขานเพื่อจะย้ำถึงจิตวิญญาณของการรับใช้ของศิริราชครับบทเพลงนี้ก็คือกำเนิดศิริราชครับขอบพระคุณที่ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามชมรายการนี้ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงความดีของท่านจะคุ้มครองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ